จากเรื่องราวประเด็นร้อนเราไปต่อเรื่องราวของการขยายประเด็น ก็เป็นเรื่องที่ผมได้นำเสนอไปแล้ว นะฮะและก็มีข้อมูลเพิ่มเติมก็เลยมีการรายงานเพิ่มเติมต่ออีกทีนี้ครับให้ครบถ้วนกระบวนความครับ โดยขยายประเด็นในวันนี้ก็จะเป็นเรื่องราวเอาใจพี่น้องป้องปายหน่อยนึงก็คือเรื่องราวของ โครงการคนละครึ่งครับตอนนี้เขาให้ลงทะเบียนยืนยันแล้วนะครับตั้งแต่เมื่อวานนี้เป็นต้นไปครับนะฮะตอนนี้เขาให้ยืนยันลงทะเบียนแล้วนะครับโครงการคนละครึ่งนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ โดยทางด้าน Manager ออนไลน์เขาก็มีการรายงานเพิ่มเติมเข้ามานะครับ ดูกันครับ เคาะแล้วลงทะเบียนบัตรคนละครึ่งครับ ถ้าเผื่อคนไหนที่ลงทะเบียนแล้วก็ไปยืนยันนะครับไปยืนยันกับแอปคนละครึ่ง แต่ว่าถ้าเผื่อยังไม่ลงทะเบียนก็ไปลงทะเบียนครับกับเว็บไซต์คนละครึ่งนะครับ เราไปดูรายละเอียดกันนะครับครม.เคาะแล้วเปิดลงทะเบียนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ปี 65 กลุ่มเป้าหมาย 20 ล้านคนใช้เงินไป 400,000 โอ้ไม่ใช่ 400,000 นะฮะเป็น 564 ล้านครับ นะฮะ564 ล้านบาทโดยทางด้านท่านโฆษกประจำสำนักนายกนะครับก็คือนายธนกรวังบุญคงชนะครับ ได้เปิดเผยบอกว่าที่ประชุมครม.มีมติเห็นชอบลองซองไปด้วยกันครับกับโครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐปี 2565 และก็เห็นชอบประกาศอกก.เรื่องหลักเกณฑ์และก็วิธีการประเมินผลการดำเนินงานและก็ความคุ้มค่าในการจัดประชารัฐสวัสดิการทางนี้เพื่อเป็นการบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายให้กับผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐอย่างต่อเนื่องรวมทั้งเป็นการช่วยเหลือกลุ่มตกหล่นนะครับให้สามารถเข้าถึงโครงการ โดยมีกลุ่มเป้าหมายนะครับและก็ประชาชนผู้สนใจลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการประมาณ 20 ล้านคนครับ ซึ่งก็เป็นผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดิมและก็ผู้เข้าข่ายได้รับสิทธิ์รายใหม่ด้วย และก็คาดว่าจะสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคมปี 65 โดยมีกรอบนะครับวงเงินดำเนินการนะครับ 564,455,000 ล้านบาทครับก็ประกอบไปด้วยค่าจ้างเหมาบริการระบบลงทะเบียนและก็การยืนยันตัวตนครับ164 ล้านค่าใช้จ่ายสำหรับการลงทะเบียนของหน่วยลงทะเบียน400 ล้านโดยเบิกจ่ายจากงบ กองทุนประชารัฐสวัสดิการเพื่อเศรษฐกิจฐานรากและสังคมที่ได้รับการจัดสรรไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้โครงการบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะผู้ถือบัตรสวัสดิการไม่ใช่คนละครึ่งนะครับ สำหรับคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนก็มีดังต่อไปนี้ครับต้องเป็นผู้ที่มีสัญชาติไทยอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไปต้องไม่เป็นภิกษุ ไม่ต้องเป็นผู้ไม่ใช่ผู้ต้องขังครับหรือว่าบุคคลที่อยู่ในสถานการณ์อยู่ในสถานสงเคราะห์ไม่ใช่ข้าราชการไม่ใช่พนักงานราชการ ผู้ปฏิบัติงานในหน่วยงานของรัฐที่ได้รับค่าตอบแทนจากหน่วยงานของรัฐอยู่แล้วครับ นี่คุณสมบัตินะ และต้องมีรายได้ของผู้ลงทะเบียนไม่เกินปีละ 100,000 บาทครับและก็รายได้เฉลี่ยของครอบครัวผู้ลงทะเบียนไม่เกินปีละ 100,000 บาท ผู้ลงทะเบียนจะต้องไม่มีเงินไม่มีวงเงินกู้หรือว่า มีเงินกู้ครับณเวลาใดเวลาหนึ่งแต่ไม่เกินหลักเกณฑ์ เช่นวงเงินกู้สำหรับที่อยู่อาศัยไม่เกิน 1,500,000 และวงเงินกู้สำหรับยานพาหนะไม่เกิน1 ล้านบาทเป็นต้นความหมายคือ ถ้าเผื่อท่านซื้อรถนะครับต้องมีวงเงินไม่เกิน1 ล้านถ้าเผื่อท่านซื้อบ้านต้องไม่เกิน 1,500,000 ครับถ้าเผื่อเกินนั้นไม่มีสิทธิ์รับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐครับ แล้วต้องไม่มีกรรมสิทธิ์ในอสังหาริมทรัพย์หรือว่ากรรมสิทธิ์ใน อสังหาริมทรัพย์ในเวลาใดเวลาหนึ่งซึ่งต้องเป็นไปตามหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขที่คณะกรรมการกำหนดครับ นอกจากนี้ที่ประชุมยังเห็นชอบ ให้กำหนดแนวทางของการแก้ไขปัญหาที่เกี่ยวข้องเพื่อแก้ไขปัญหาผู้มีรายได้น้อยที่ไม่ได้บัตรสวัสดิการครับและก็ปัญหาผู้ที่มีบัตรที่ไม่ควรจะได้รับสิทธินี้ครับ โดยจะมีการปิดรับลงทะเบียนตามโครงการอย่างน้อยปีละ1ครั้งแล้วก็จะมีการดำเนินการตรวจสอบคุณสมบัติและก็ตรวจสอบข้อมูลผู้ลงทะเบียนอย่างน้อยปีละ1ครั้งอีกเช่นเดียวกันครับ สำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิโครงการปี 2565 นะครับ จะต้องใช้บัตรประจำตัวประชาชนแทนบัตรสวัสดิการเนื่องจากว่าบัตรสวัสดิการที่เริ่มใช้งานนี้ตั้งแต่เดือนตุลาคมปี 60 มีอายุใช้งาน 5 ปี และก็จะหมดอายุในเดือนกันยาปี 65 ซึ่งก็จะเป็นการช่วยประหยัดต้นทุนในการผลิตบัตรสวัสดิการใหม่ประมาณ 1,258 ล้านบาท อีกทั้งลดปัญหาเรื่องของการสวมสิทธิ์บัตรประจำตัวประชาชนหรือว่าการนำบัตรประจำตัวประชาชนของบุคคลอื่นไปใช้สิทธิ์แทนครับและก็เป็นการช่วยลดการทุจริตด้วยอย่างเช่นกรณีร้านค้าเก็บบัตรสวัสดิการไว้เป็นต้นครับ ท่านโฆษกเองก็บอกว่าโครงการลงทะเบียนปี 65 มีหลักเกณฑ์และก็เงื่อนไขของการดำเนินการบางประการที่แตกต่างกันโดยส่วนใหญ่เป็นการเพิ่มเติมเงื่อนไขเกี่ยวกับคุณสมบัติของผู้ลงทะเบียนและก็การดำเนินการให้มีความชัดเจนยิ่งขึ้นประกอบกับสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับทำให้ข้อมูลผู้มีบัตรสวัสดิการในปัจจุบันไม่สามารถสะท้อนข้อมูลของผู้ที่มีรายได้น้อยอย่างแท้จริงจึงจำเป็นต้องมีการลงทะเบียนรอบใหม่เพื่อเป็นการสร้างโอกาสในการเข้าถึงบริการแห่งรัฐนะครับ อย่างครบวงจรและก็เป็นไปตามแนวนโยบายของรัฐบาลภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะครับที่มุ่งเน้นในการบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องป้องป่ายครับและก็มุ่งให้เกิดผลสัมฤทธิ์ควบคู่ไปกับการพัฒนาคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนอย่างยั่งยืนและก็เกิดประโยชน์สูงสุดท่านโฆษกนะครับวาจังสันครับก็คือทางด้านนายธนกร วังบุญคงชนะนะฮะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ชี้แจงครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยกับผู้ที่ได้รับบัตร สวัสดิการแห่งรัฐรอบใหม่นะครับ ส่วนคนที่ยังไม่ลงทะเบียนก็ไปตรวจสอบว่าเรามีสิทธิ์ไหมที่จะได้รับบัตรสวัสดิการนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อใครที่มีรถมีราแล้วต้องการที่จะเปลี่ยนยางรถยนต์วันนี้ไปที่ถาวรยางยนต์ถาวรยางยนต์กรุ๊ปและก็ไทยพลัสถาวรยางยนต์นะครับซึ่งเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ SUV รวมทั้งเป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำครับท่านสามารถที่จะไปเลือกซื้อได้ที่ถาวรยางยนต์ และก็รวมไปถึงการให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจานเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำไปได้เลยนะครับ ทั้ง3สาขาดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าครับนะฮะ ที่ถาวรยางยนต์คุณกัญญาเองก็ย้ำมาจะดูแลรถของท่านเสมือนหนึ่งเป็นรถของคุณกัญญาเองครับขอบคุณถ้าเผื่อใครที่จะไปใช้บริการครับ